ทุกคนวันนี้พี่จะมารีวิวกับตัวนี้นะครับกับ vuvuzela นะครับก็หรือว่าที่เขาเรียกว่าแตรช้างนะครับหรือว่าที่บ้านเราเรียกว่าแตรฟุตบอลนะครับเสียงก็จะประมาณนี้นะครับ ก็อันนี้นะครับก็เป็นเครื่องดนตรีนะครับของแอฟริกาใต้นะครับก็คือว่าถ้าเกิดเปรียบเทียบนะกับของไทยนะครับมันก็จะเหมือนกับพวกอะไรครับถ้าเกิดใครดูนะครับพวกยุโรปนะครับก็จะมีทรัมเป็ตใช่ไหมครับเป่าปุ๊บนะครับให้เรียกขวัญกำลังใจนะครับหรือว่าถ้าเกิดเราดูในหนังอินเดียสมัยก่อนนะครับมันก็จะมีสังนะครับสังแล้วก็ป้านแบบดังๆอ่ะไอ้นี่แต่ว่าของแอฟริกาใต้นะครับเขาใช้เป็นตัวนี้นะครับ vuvuzela นะครับก็เสียงจะ เสียงก็จะดังมากนะครับเพราะว่าตัวเนี้ยในสมัยที่มีการแข่งนะครับฟุตบอลเนี่ยตอนนี้ฟีฟ่านะครับประกาศนะครับว่า vuvuzela นะครับเสียงมันดังมากนะครับเป็นการรบกวนนะครับดังนั้นเขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยห้ามใช้นะครับในของฟีฟ่านะถ้าเกิดใครจะไปเชียร์ฟุตบอลนะครับห้ามใช้ตัวนี้นะครับในการเป็นเครื่องเป่านะครับแต่ว่าของไทยพี่อั้นก็ไม่เห็นมาประมาณสักสองสามปีนะสงสัยว่าประเทศไทยใช้มาตรฐานเดียวกับฟีฟ่านะก็คือว่าตัวนี้นะครับห้ามนะครับแต่ว่าก็เราก็ใช้เครื่องอย่างอื่นแทนนะครับคราวนี้ถ้าเกิดเราเทียบความดังนะครับเนี่ยแบบเทียบกัน อันนี้คือแตรของไอศกรีมนะครับ อ่าถ้าเป็น vuvuzela เห็นไหมครับว่ามันดังต่างกันมากนะครับแบบแค่นี้ คือแทบเรียกว่าจะเป็นมลพิษทางเสียงนะครับคือพี่อั้นเนี่ยถ้าเกิดลองเป่าเล่นๆนะครับสิบนาทีก็แบบเฮ้ย หูก็แบบนะครับเพราะว่ามันถือว่าเป็นเครื่องดนตรีที่สร้างแบบเสียงที่ดังมากนะครับอันนี้นะครับก็เป็นเกี่ยวกับของ vuvuzela ครับก็เป็นเครื่องดนตรีนะครับเป่านะครับของแอฟริกาใต้นะครับก็ ตอนนี้ไม่ค่อยเห็นมีขายในไทยแหละก็เป็นเอาไว้ใช้ในการเชียร์ฟุตบอลนะครับก็แต่ว่าฟีฟ่าก็ห้ามเนาะยุโรปก็ห้ามแต่ว่าในของแอฟริกาใต้ก็ยังเห็นเขาใช้ ในการเชียร์กันอยู่นะครับแต่ของไทยไม่เห็นมานานแล้วสงสัยแบบก็ใช้มาตรฐานฟีฟ่าก็เลยห้ามเชียร์เพราะเสียงมันดังมากๆดังมากๆจริงแต่ว่ามีช่วงหนึ่งครับช่วงฟุตบอลโลกอ่ะทุกคนใช้นี่เชียร์นะครับว่ามันเป็นแบบว่าอะไรสร้างสีสันนะครับแล้วก็สร้างความหื่นได้เป็นอย่างดีโอเคครับเดี๋ยวขอจบการรีวิวคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับชอบก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะ